อะไรอ่ะ อุ๊ย จริง เอ้า ชีสอยู่ไหนอะลูก กินชีสก่อน ตักชีสก่อนเหรอครับ อ้าว เฮ้ย มันมีแต่ช้อน ขอแม่ นี่ชีสอยู่นี่ เอากินให้หมด กินชีสให้หมดก่อนแล้ว กินชีสก่อน โอเค ตักได้ไหม ชีส นั่นมันกระดาษ มันกินบ่ได้ โอเค เดี๋ยวแม่ช่วยแล้วกันเนาะ แม่ช่วยได้ไหมครับ มันกระดาษ อ่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวแม่ช่วย อุ้ย อันนั้นมันอะไร เก่ง เอาตบมือตัวเองยัง เก่งมากเลย อร่อยไหมลูก อ๋อ นี่ยังไม่หมดเลยครับ กระดาษแล้วลูก กระดาษแล้ว กินกระดาษแล้ว กินกระดาษแล้ว มันบ่แม่นลูก มันบ่แม่น ว้าย <laughs> หมดไหม แม่ดูก่อน หมดไหมคะ หมดเลย โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย ให้กระดาษแม่กินน่ะลูก กินบ่ได้ กินบ่ได้ เขา